ครับ สวัสดีมิตรรักแฟนมันทุกคน ในคลิปนี้ ผมจะพาคุณมากิน แกงขี้เหล็ก คุณรู้จักแกงขี้เหล็กไหม หน้าตามันเป็นประเภทนี้ประมาณนี้นะครับ แกงขี้เหล็กคือทำจาก พืชชนิดหนึ่งนะครับ พืชชนิดหนึ่งที่เป็นต้นแล้วเอายอดมาทำเป็นแกงนะครับ ซึ่งคนไทยหลายคนรู้จัก และบางคนอาจจะไม่รู้จักก็ได้ ผมเลยอธิบายให้รู้เพียงคร่าวๆเท่านั้น เพราะผมก็รู้มาแค่นี้แหละ <laughs> โอเคครับ มากินกันเลยดีกว่ากับแกงขี้เหล็ก บางคนถ้าทำเป็นมันก็อร่อยนะครับ ทำเป็นมันก็อร่อย ถ้าทำไม่เป็นมันจะขมนะครับ เพราะแกงขี้เหล็กทำจากใบไม้ไว้นี่มันจะขมมาก ร้านเคยไปเจอร้านบางร้านที่ทำไม่เป็น แล้วขมแล้วกินไม่ได้ก็มี จนต้องปิดเมนูนั้นไปเลยก็มี แต่หลายร้านที่เขาทำเป็นเขาทำอร่อย ผมชอบมากเลยนะครับ มาลองกินเลยนะครับ กับแกงขี้เหล็ก หน้าตามันหน้าตามันประมาณนี้นะ ดำๆ น้ำตาลน้ำตาลหน่อย เขียวเขียว เขียวเข้ม มานี่เขียวเข้มเลย เข้มออกดำๆเลย อืม อร่อยมากเลยครับ อืม มันจะนัวมากเลยอ่ะ มันไม่ขมนะ เราทำเป็นมันไม่ขมเลย อืม โอ้ อืม แต่มันก็ยังมีความขมหน่อยๆนะ อ๋อ หมดแล้วนะเหลือแต่น้ำ ขอซดแล้วกันนะครับนะ ขอโทษนะครับ หมูร้อน เป็นยังหมดแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจนะครับที่คนดูกันจนจบแล้วก็เข้ามาดูและหลงเข้ามาดูนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ยังไงก็ต้องขอฝากติดตามช่วงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงคุยพูดอะไรวะ ทำความดีกันไว้นะครับ เพื่อสร้างกุศลของตัวท่านเอง ไม่ต้องไปสนใจใครท่านทำความดีไว้ ทำกุศลไว้เพื่อจิตเพื่อใจของท่านเอง ละเว้นความชั่วเบียดเบียนคนอื่นอย่าทำนะครับมันเป็นบาป มันเข้าเส้น